นะครับมาดูวิธีการใช้ HEN กันนะครับ ตอนนี้เครื่องเราได้ถูกแปลง เป็นระบบ HEN นะครับ แล้วก็มีตัวช่วยคือ multiman นะครับ มันอยู่ในการลง Custom Firmware แบบ HEN นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เครื่องที่ลง HEN แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก่อนเล่น เกมทุกครั้งนะครับ เข้าเครื่อง PS3 ที่แปลงแล้วทุกครั้งนะครับ จะใช้อะไร มา Enable HEN ก่อนนะครับ ตัวรูปไข่นี่นะครับ กดเข้าไปก่อน นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอ enable HEN ก่อน นะครับ เรามาดูว่าเครื่องเราได้ถูก enable HEN หรือยังนะครับ มาดูที่นี่นะครับ ตัวนี้มันจะมีเป็นคำว่า Hybrid Firmware Tool ขึ้นมานะครับ อยู่ในฟังก์ชันที่เป็นรูป Network รูปโลกเนี่ยนะครับ ด้านบนสุดนะ ถ้ายังไม่เปิดใช้งาน HEN นะครับ ตัวนี้จะยังไม่โผล่ออกมานะครับ เกมพวกนี้นะครับ ก่อนจะเล่นนะครับ ต้องเปิด HEN ก่อนนะครับ ขอย้ำนะครับว่า enable HEN ไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะเล่นไม่ได้นะครับ นี่คือเกมที่ลงไว้ให้นะครับ จะมี 2 ส่วนนะ ส่วนแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาฟังก์ชันเมนูเกมก็จะเห็นเลย นะครับ ส่วนที่2นะครับ จะอยู่ในตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า multiman นะครับ หลังจาก enable HEN แล้วนะครับ เข้ามาที่ตัวนี้นะครับ นะครับ ตอนเข้ามาจะอยู่ ตรงบริเวณนี้นะครับ NMCM นะครับ เป็นรูปบ้านให้เราเลื่อนมาทางขวา ตรงฟังก์ชันเกมนะครับ ที่เป็นรูปจอยเกมนะครับ เหมือนกับที่อยู่ด้านนอก แต่ตอนนี้คือเราอยู่ใน multiman แล้วนะครับ มันจะมีเกมที่ อีกส่วนหนึ่งอยู่ในนี้นะครับ เกมพวกนี้นะครับ ต้องเข้ามาใน multiman ก่อนนะครับ ถึงจะเห็นนะครับ เนื่องจากไฟล์ที่เอามา setup ลงเครื่อง ต่างกันนะครับ มันก็เลยจะอยู่คนละที่กันนะครับ อย่างสมมุติวันนี้เราจะเล่นเกม FIFA 2019 นะครับ เข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่เกม FIFA ก่อนกด X นะครับ ใน multiman นี้กด X เป็นการ confirm นะครับ ตรงนี้ มันจะขึ้นให้เรา request firmware 4.82 นะครับ ให้เรากด no ไปเลยนะครับ กด O นะครับในที่นี้ แล้วมันจะออกไปนะครับ หลังจากนั้นพอเราเลือกเกม FIFA 2019 นะครับ มันจะไม่ได้ไปอยู่บนนี้นะครับ เราเลื่อนขึ้นไปหารูปฟังก์ชันที่เป็นดิสนะครับ เหมือนเราเอาแผ่นใส่ไว้ในเครื่อง PS3 นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นรูปดิสนะครับ แล้วเราถึงจะกดเข้าไปเล่นได้ รอสักพักหนึ่งนะครับ